สวัสดีค่ะ ป้อนะคะ นักกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความดันในช่องท้องหรือ intra-abdominal pressure กันค่ะ ความดันในช่องท้องนะคะ คือความดันที่คงที่อยู่ภายในช่องท้องของเราค่ะ ซึ่งภายในช่องท้องของเราเป็นพื้นที่ปิดเนาะเขาก็จะมีกล้ามเนื้อเป็นผนังมีอวัยวะอยู่ภายในคอยปรับความสมดุลของความดันในช่องท้องนะคะ ทีนี้ถ้าความดันในช่องท้องของเราไม่สมดุลค่ะ ก็จะเกิดการบาดเจ็บต่อโครงสร้างต่างๆของเราได้นะคะ เช่นเวลาเรายกเวทเล่นเวทแล้วเรากลั้นหายใจ พอเรากลั้นหายใจนะคะ กล้ามเนื้อกระบังลมก็จะไม่ทำงานค่ะ ทีนี้เขาก็จะไม่มีตัวไปปรับความดันในช่องท้องของเราเนาะ พอความดันมากขึ้นก็จะเกิดแรงอัดต่อตัวหลังของเรา เกิดตัวความดันเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาควรพร้อมที่จะปรับความดันในช่องท้องของเราให้สมดุลอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ การฝึกการหายใจให้ถูกต้องร่วมกับการฝึกกล้ามเนื้อ core muscle ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราหายใจเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดความดันในช่องท้องใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราหายใจได้ถูกต้อง หายใจเข้าท้องป่องนะคะ ตัวอวัยวะของเราเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ลง กล้ามเนื้อกระบังลมอะค่ะ ก็จะสามารถหดตัวแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ทีนี้เวลาเราฝึกกล้ามเนื้อ core muscle นะคะ เราก็ต้องหายใจให้ถูกต้องด้วยขณะฝึก พอเราฝึกไปเรื่อยๆ แล้วกล้ามเนื้อ core muscle ของเราที่มีทั้งท้อง หลัง กล้ามเนื้อเชิงกราน แล้วก็กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ย เขาสามารถทำงานได้สัมพันธ์กันได้ดีมากขึ้น เขาก็จะสามารถปรับสมดุลแรงดัน ความดันในช่องท้องของเราค่ะ ให้สมดุลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ จะเดิน จะวิ่ง จะเล่นเวทอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะสามารถปรับความดันให้สมดุลกับกิจกรรมนั้นๆได้ค่ะ แล้วเราก็จะสามารถลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บต่อโครงสร้างต่างๆในร่างกายเราได้ค่ะ ค่ะ สามารถออกเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเริ่มต้นง่ายๆเลย
ก็คือนอนหงายชันเข่านะคะ แล้วก็กระตุ้นกล้ามเนื้อ core muscle นะคะ โดยการกดหลังให้ติดกับพื้นมากที่สุดเนาะ ขมิบก้น เกร็งหน้าท้อง แล้วก็หายใจเข้าออกนะคะ ให้ถูกต้อง หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ core muscle แล้วก็ฝึกการหายใจให้ถูกต้องไปด้วยนะคะ
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ